และตอนนี้นะคะม่อนยืนอยู่กับนะคะกระบะ Ranger นะคะรุ่น Wildtrak เป็นรุ่น โฟร์ Wheel นั่นเองค่ะรุ่นนี้นะคะราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะรุ่นนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์นะคะ สองจุดศูนย์ bi-turbo นะคะเป็นแบบโบคู่นั่นเองค่ะให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยว่ารุ่นนี้แต่งอะไรไปบ้างนะคะด้านหน้าเลยนะคะเป็นชุด f หนึ่งห้าศูนย์ Spider เหมือนเดิมค่ะนะคะยอดฮิตมากนะคะกระจังด้านหน้านะคะฟอนต์ภาษาอังกฤษเราใช้เป็นสีดำนะคะซึ่งเป็นสีดำเดียวกับเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะนะคะแล้วก็พร้อมไฟตัว C แอล อี ดี นะคะตัวนี้ อ่า กันชนนะคะเรายังติดเซ็นเซอร์ให้ลูกค้าคงของของเดิมเข้าไว้นั่นเองค่ะนะคะด้านข้างก็ยังมีในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะตัวนี้เป็นแบบหกนิ้วนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะตัวแม็กยางนะคะเราทำการเปลี่ยนนะคะลายแม็กนะคะเป็นลายใหม่ล่าสุดนะคะตัวนี้แล้วก็พร้อมยางออฟโรดนะคะตัวนี้เป็นยาง Monster เอ ที สาม เหมือนกันค่ะตัวนี้ ดุมากนะคะคันนี้ สำหรับในรุ่น Wildtrak นะคะจะมีคำว่า bi-turbo บริเวณตรงแก้มของแก้มรถนะคะ มีคำว่า bi-turbo นะคะบริเวณด้านข้างนะคะลูกค้าเลือกลายสติกเกอร์นะคะ Ranger Wildtrak นะคะ เพิ่มนะคะความโดดเด่นแล้วก็ให้รถดูเฉี่ยวแล้วก็ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ และสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็น roll bar เหล็กแขนยาวของค่ายแฮมเมอร์นั่นเองค่ะนะคะพร้อมกับไฟส่องท้ายกระบะนะคะตัวนี้ หล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ในบริเวณด้านหลังนะคะมาพร้อมกับกันชนท้ายนะคะของเดิมๆ Wildtrak พร้อมเซ็นเซอร์นะคะและนอกจากนี้นะคะในรุ่น Wildtrak ยังมีกล้องมองหลังอ่า กล้องมองหลังมาจากโรงงานเลยทางด้านนี้ค่ะ สำหรับรุ่น Wildtrak นะคะต้องบอกว่าฝาท้ายนะคะเป็นแบบผ่อนแรงนะคะลูกค้าสามารถเปิดแล้วก็ใช้มือเดียวได้เลยนะคะ สองนิ้วก็ได้นิ้วเดียวก็ได้นะคะตัวนี้ให้น้ำหนักเบามากๆเลยค่ะนะคะ ปิดก็เช่นเดียวกันค่ะใช้นิ้วเดียวได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะโปรโมชั่นนะคะลูกค้าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะนานๆไปเลยค่ะหกปีหรือเจ็ดสิบสองงวดนั่นเองค่ะเพียงดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะพร้อมชุดแต่งหล่อๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวมีคันไหนนะคะแต่งอะไรอีกนะคะรุ่นไหนอีกเดี๋ยวม่อนจะพาทุกคนมาชมอีกรอบนึงค่ะ